ไอ้เล็งอันโทรศัพท์อยู่ในคลิปนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้
ก็รับตา
คุณลุงนะคะ
ซ้ายเล็ง
ลงมือแต่
ให้ตาขวา
เมื่อย
เช้าเลยนะคะ
จักโหลง
เมื่อยน้ำยูทูบเบอร์นี่
ก็หมู่บ้านยูทูบเบอร์ลุง
สั่งให้ทุกเจ้าหนีเบิดอยู่เลยนี่พากันเมื่อบ้านซะนะ
หนีไปสิเลอะหนีไปสิเลอะ
ไปถ่ายบักสุเทพผุนละบักสุเทพมันเห็นเจ้าไปถ่ายมันอยู่นะ
ไม่รู้จักค่ะลุง
ไม่รู้ว่ามันคือใคร
เออมันตายไปแล้ว
ว่า
ไม่เคยรู้จักเลย
โอ้ย ฮอด
นี่นะคะ วันนี้จะยกโครงนะคะ ยกโครงเสาเตรียมพร้อมแล้วนะคะเนาะ เสาเตรียมพร้อมแล้วรอยกนะคะ อ้าวแม่คำใสก่อนนั่งเย็บผ้านะคะ โน่นนั่งเย็บผ้าอยู่หน้าร้านนะคะ โอ้ ต้นพริกต้นมะเขือ ต้นทุเรียนนะคะ
เสือจำวันผิด เสือจำวันผิดนึกว่าแต่วันศุกร์
สวยมากเลยเนาะ โอ้โหกะเพราของแม่ดาปลูกนะคะนี่ เต็มเลยนะคะ เราต้องขยายพันธุ์นะคะ เราต้องเอาเม็ดพันธุ์นั้นไปขยายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทำอาหารตามสั่งนะคะ ต้องใช้กะเพราเยอะแน่นอนค่ะเนาะต้องใช้กะเพราเยอะแน่นอน
เอาไว้ท่านฟัง
โอ้โหถ้าตำส้มตำนะคะมะเขือเทศก็สุกพอดีนี่
ตั้งให้แล้วบ่
ถ้าตำส้มตำมะเขือเทศก็สุกพอดีนะคะมะละกอของเราก็ มีพอแล้วนะคะ มีเยอะแล้วนะคะมะละกอส่วนพริกก็นี่ค่ะกำลังสุกนะคะเนาะ เอ้า แตงโตตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ โอ้โห ไม่ได้เดินมาคิดว่ามันไม่ออกลูกนะคะ FC มันโตขึ้นมาได้ยังไงอันนี้มันแดดนะคะเนาะแดดมันก็เลยเป็นแบบนี้ โอ้โหคิดว่ามันไม่ออกลูกเอ้า อันนี้ล่ะ โอ้โหอันนี้เป็นแบบไหนนี่ทำไมเป็นแบบนี้ โอ้โห ที่ไหนได้เนาะมันแอบออกลูกจนโตแล้วนะคะ FC โอ้โหพริกนะคะนี่ พริกขาว แต่เผ็ดนะคะเห็นขาวๆแบบนี้นะคะ เห็นขาวๆแบบนี้เผ็ดนะคะ นี่ ลุงก็เร่งนะคะเพราะว่า FC ก็ โทรสั่งจอง หลายเจ้าเหมือนกันนะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะ ที่ประเดิมไว้ก่อนนะคะเนาะสั่งจองก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เลยลุงช่างก็เลยต้องเร่งมือนะคะ
ยากบ่จะเห็นงูนะ
เร่งมือ
อยากเห็นงูที่ยากบ่
เป็นหยัง
ไล่ออกเลย
บ่แล้วอยากเห็นงูกัน ไอ้บ้านนอกก็มีงูนะ
โอ้ไอ้นั่นมันงูมันไอ้นี่
อ๋อ อันนั้น
อนาคอนด้าคุณ
มันตัวเลื้อย
มันไม่น่าตื่นเต้นค่ะมันไม่ใช่
ตื่นเต้นคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
เจ้าบ่เคยเห็นมาหึงแล้วนะ
โอ้ยไม่รู้ว่ามันจะตื่นหรือเปล่านะลุง
นี่เรื่องหัว
สงสัยจะหลับ
รู้สึกว่านานแล้วนะไม่เคยได้เห็นงูนะ
สนิทแล้วมั้ง
เจ้าตื่นเต้นแน่นอน
อยากจะเห็นอนาคอนด้าจริงนะลุง
น้ำลายสอคุณเจ้าหัน
อยากเห็นอนาคอนด้าจริงๆนะ
โดยเฉพาะอัน ป้าดาน่ะเจอหน้าคอนด้าทีเดียวเท่านั้นแหละ
เป็นยังไง
สะดุ้งเลยบ่
โอ้ยเศร้าหันเบียกพุ่นละ
<laughs> ความจริงก็อยากเจอเหมือนกันนะลุงไม่ได้เจอมาหลายสิบปีแล้วนะ
เอ้ยหนอ โอ้โหดูท่าดูท่าดูท่าออกเหล็กโอ้ยดู
ดีล่ะ
สุดยอดสุดยอดมากเลยดูท่าออกเหล็กนะ สุดยอดนะอันนี้ไม่ได้ต้มทำอะไรนะต้มออกเหล็กนะทุกคน
เสร็จแล้วก็จะยกเนาะ ออกเสร็จแล้วก็จะยกขึ้น
เหมือนสไปเดอร์แมนเลย
ยาที่คือกันค่ะได้เจอนะคอนด้าตัวโดย
สงสัยจะหยุดงานหลายวันบ่
กกอกกูแล้ว
พ่อเพิ่นโอ้พ่อกระไรเนา
<laughs>
ไม่หยังเขาว่าอย่างเรื่อง
ะ เออไปตามเขาโพ
ส่วนแอนนี้ไม่ได้นะเพราะว่าแอนถือศีลเนาะแ
เจ้า
เออ
อนกินเจ
เรื่องงูแม่นบ่ แล้วก็เห็นงูอนาคอนด้าที่เจ้าเนี่ยมันเศร้าเฮ็ดเวียกผมยังว่า
เออแม่นบอก
<laughs>
โอ้ยมันบ่ได้เห็นง่ายๆเด้อนาคอนด้าน่ะ
ไม่
แมนอีหลีนั่นล่ะมันเห็นมันบ่ค่อยเห็นได้ลุงมันบ่มี
ดูลีลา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 
มันบ่มีมันก็เลยบ่เห็น
ดูลีลาออกดูลีลาออก FC โอ้โหดู ว้าทำขนาดนี้เลย show off นะ show off ฮะ show off นะฮะ
เอาก็มันออกข้างล่างไง
ข้างนอกนะข้างนอก
ใช่
มันออกข้างล่างมันก็ต้อง
ป้าดาจะเห็นอนาคอนด้า
กรีดลั่นเจออะไรรีบพากันวิ่ง
ไม่อย่างนั้นเพราะบึงงูปลาที่ซื้อ
มาดู
งูปลาที่ตานี่ โอ้
ไปแล้ว
ลีลาในการออกเครื่อง
ฟังเด้อลูก
โอ้ยทางสร้างบ้าน ดีแล้ว
อ๋อเหยียบไปเห็นหยังเลยนี่
ดึงสายยางไว้เพื่อนเนี่ย โอ้ห่างไกลๆนะเพราะว่าจะไปคือรัศมีนะ
ไปเดี๋ยวเรา
ดูว่ามันคล่องยังดึงทกเดี๋ยวมัน
ดูทางโน้นอยู่นะคะเนาะ
ล่มตึ้มเฮ็ดอะไรนั่น
1 2 3 4นะคะ4เสาเนาะก็จะยาวเต็มพื้นที่พอดีเลยนะคะก็จะถึงร้านแม่คำใสพอดีเลยเนาะ โอ้โหทีนี้คนก็จะเช้าเย็นนะคะก็จะมานั่งอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ อาหารตามสั่งหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะส่วนมากเด็กๆนะคะ น้องนาเดียน้องตองนะคะก็คงจะเป็นเจ้าประจำละค่ะลูกค้า
ต้องเชื่อมเหล็กก่อนเมื่อวานนี้ก็เป็นการตัดเหล็กค่ะวันนี้ก็เชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็กแล้วก็จะขึ้น
เป็นลูกค้าประจำอยู่ที่นี่แหละเนาะ
บอกได้เลยว่า
ไปเดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นนะคะ ดอกกุหลาบนะคะมีทั้งกุหลาบแดงกุหลาบสีชมพูนะคะ เดินเข้ามาในสวนก็ สวยงามนะคะนี่ ต้นนพเก้านะคะฟื้นตัวแล้วนะคะสวยงามมากเลยนะคะนี่ เห็นไหม ต้นใหญ่ทันใจเลยนะคะ องค์ปู่จำลองเนาะ ศาลาองค์ปู่จำลองก็จะมีพี่ละวันนะคะ ที่ดูแลอยู่เนาะ โอ้ย นกก็มาทำบ้านโอ้โหนี่ค่ะ บ้านของนกก็อยู่ที่ซุ้มประตูหัวใจนะคะ ส่วนหัวใจของเราจะเบ่งบานหรือ ก็อยู่ที่น้ำและปุ๋ยนะคะ โอ้พุทธซ้อนนะคะเนาะพุทธซ้อนนี่ก็ หมดรุ่นไปแล้วนะคะคงจะออกรุ่นใหม่เนาะ โอ้โหตื่นตาตื่นใจกับดอกไม้หลากสีของเรานะคะนี่ ในต้นเดียวกันนะคะนี่อยู่ในต้นเดียวกันนะคะแต่หลากหลายสาย พันธุ์นะคะเนาะหลายสีเนาะ แต่ละสีนะคะสวยสดงดงามจังเลยนะคะ น่าทึ่งทั้งนั้นนะคะนี่ แต่ละสีนี่โอ้สวยมากๆเลยนะคะ สวยจนดูทีไรก็ไม่เคยเบื่อนะคะ ดอกกุหลาบนี่ก็เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะดอกเล็กนะคะแต่ว่าสีสันนี้ สดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ เนาะ ส่วนมะเขือเทศของเรานะคะก็เก็บไปใส่ส้มตำได้แล้วนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบสีม่วงนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะนี่ สีชมพูก็เต็มต้นนะคะถ้าเราให้น้ำเท่าไหร่มันก็ยิ่งออกดอกสวยงามนะคะ อย่างดูดอกสบานะคะ ดูดอกสบาหรือว่า กุหลาบหินนะคะนี่ กุหลาบหินก็สวยสวยนะคะแต่ที่สวยแน่ๆนะคะก็คือ นี่ค่ะ มาดูนะคะดอกสบาแต่ละดอกนะคะ สวยสดงดงามจริงๆนะคะนี่ ดอกสบาแต่ละดอกนี่ สวยจริงๆ สวย สีชมพูนี่ก็สวยมากๆเลยนะคะนี่ สีชมพูนี่ดอกใหญ่นะคะแต่สีแดงก็ไม่แพ้กันนี่ โอ้ยเนาะ เห็นดอกไม้สีแดงเป็นไม่ได้นะคะ เนาะเห็นดอกไม้สีแดงเป็นไม่ได้เลยนะ มันช่างสวยจริงๆ เป็นไงคะ สวยไหมคะดอกไม้ ทั้งคนทั้งดอกไม้สวยไหมคะ อุ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีดอกไม้เหมือนกันนะนี่ ใส่เสื้อสีส้มสีดอกไม้เนาะ เราก็มาดูแลสวนดอกไม้นะคะเราก็ต้อง สดใสสวยงามเหมือนดอกไม้เนาะ ส่วนต้นไม้ของคุณเหน่งนะคะนู่นนะคะเขียวขจีหมดแล้วนะคะ เนาะร่มรื่นดีมากเลยนะคะ เราก็รีบรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ของเรา อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะ FC ทำไมดอกของมันน่ะ สีสันสวยงามจริงๆแม่ดาชอบชอบนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ สีสันของดอกไม้นะ นี่ ดอกกุหลาบนะ อันนี้นะ กำลังออกดอกอีกเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองเนาะ อันนี้จะเป็นสีเหลือง แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีอะไรเนาะ ถ้าเราเอาออกมาอยู่ข้างนอกมันจะสวยนะคะ มันอยู่ข้างในเขาบังหมดเนาะ ยิ่งดอกเล็กอยู่เขาบดบังหมดแล้วนะคะ นี่โดยเฉพาะมะเขือเทศนะคะ โอ้โห มะเขือเทศเนาะ งามงาม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อนะคะ กุหลาบนะคะ แดงเนาะ อันนี้กุหลาบ สีส้มนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ